วันนี้นะคะต้นอ้อขอ back to school ค่ะ กลับสู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะต้นอ้อก็มาอยู่ที่โรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ชมสังเกตนะคะ นักเรียนที่นี่จะต้องมีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ เอออายุเท่านี้ทำไมเขาถึงยังต้องเรียนอยู่ แล้วเรียนทำไม เรียนอะไรกัน แล้วใครเป็นคนก่อตั้งที่นี่ แล้วเขาก่อตั้งมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร โอ้ยคำถามเยอะจริง ๆ เลยค่ะ เอาเป็นว่าไปหาคำตอบด้านในกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ
ขาปัตตังสมาธินังคัจฉามิ
ค่ะ และตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย คุณเฉลิมสารแตงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะต้นอ้อได้เข้ามาในโรงเรียนชราบาลนะคะ รู้สึกว่าอยากจะทราบว่าโรงเรียนนี้นะคะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
คือจากแนวคิดที่ว่าตอนนี้ไม่ว่าองค์สหประชาติก็ดี หรือว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ดี
ค่ะ
สำรวจพบว่าสถิติของผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
จะเพิ่มมากขึ้นในอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ อืม
และอีกอย่างหนึ่งผู้สูงอายุตอนนี้ก็ ว่างงานนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่บ้านเฉยๆทำให้เกิดความ เป็นโรคซึมเศร้าหรือหรือ
อืมเครียด
เครียดอะไรต่างๆเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสังคมโลกออนไลน์
ค่ะ อืม
ลูกๆก็ไปทำงานหลานๆก็ไปเรียนหนังสืออยู่กับแท็บเล็ตอยู่กับคอมพิวเตอร์ไม่มีใครใส่ใจผู้สูงอายุนะฮะ
ค่ะ
ทางเทศบาลก็เลยคิดว่าเราจะทำไงให้ผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับได้มีเวทีที่จะมาแสดงออกร่วมกันเพราะว่าผู้สูงอายุก็เปรียบเหมือนคืลังสมอง
อ ม อืม
มีภูมิปัญญาผ่านประสบการณ์อะไรมากมายนะครับเทศบาลเชิงดอยก็เลยประชุมประธานชมรมผู้สูงอายุว่าเราจะจัดเป็นโรงเรียนนะฮะโรงเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอใช้คำว่าผู้สูงอายุมันก็ดูเหมือนธรรมดาธรรมดา
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็เลย
ต้องมีตั้งชื่อนิดนึงนะคะ
ตั้งชื่อไอ้ไอ้ว่ามันเอ๊ะเรามีเด็กเป็นอนุบาลเราน่าจะเอาผู้สูงอายุเป็นชราบาลก็เลย
ค่ะ ชราบาลแหมอนุบาลชราบาลอย่างนี้นะคะ
<laughs> ก็เลย ใช่ ก็เลยตั้ง ชื่อโรงเรียนชราบาลขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ เราเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่ง
อืม
เราก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้ผู้สูงอายุได้มีเวทีมาแสดงออกร่วมกันนะครับมาพบปะพูดคุยซึ่งกันและกันก็อาทิตย์ละครั้งคือเลิกเอาวันพุธ เป็นเป็นการเรียนการสอนกันทุกวันพุธ
วันพุธเหรอคะ ทุกวันพุธ
แต่เจ็ดโมงกว่านี่นี่นี่นักเรียนมาละบางที
ค่ะ
เรามาถึงต้องต้องต้องกุลีกุจอ
ต้องรีบมาแล้ว
รีบรีบรีบมา
ค่ะ
ต้องต้องไปทำลงทะเบียนเพราะเราจะมีระบบการเรียนการสอนว่าหนึ่งแปดโมงครึ่งเรามาลงทะเบียนเก้าโมงเราเคารพธงชาติและหลังจากนั้นเราก็ทำกิจกรรม
ค่ะ
ทาง
อืม
ศาสนา
อ
นายกพบืปะประชาอะไรบ้างนะฮะ
ม ค่ะ
แล้วก็ให้มีพระเทศน์อะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ประมาณสิบโมงครึ่งเราก็เบรกเบรกเสร็จแล้วก็สอนวิชาการสอนวิชาต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องวิชาการมากมาย
อืม อืม ค่ะ
เราจะสอนอยู่สี่วิชาหลักนะฮะ
มีอะไรบ้างคะ
สี่วิชาหลักก็คือหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อศึกษาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของล้านนาไทยเรา นะว่าอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะเราก็เชิญ
อ๋อ มีอะไรบ้างอืม
นะเราก็เชิญวิทยากรจากจากที่อื่นมาแต่ละแต่ละพุธละพุธนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็วันอีกพุธหนึ่งก็จะสอนเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุเช่นการออกกำลังกายการ
อืม
โภชนาการว่าควรจะกิน
กินยังไงเพื่อสุขภาพค่ะ
อาหารอะไรบ้างใช่ใช่ใช่ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละกี่ครั้งอะไรต่างๆนะก็ก็จะสอนเรื่องสุขภาพ
อ๋อ นั่นเป็นเรื่องของสุขภาพของผู้สูงวัยนะคะ
นะ อีกพุธหนึ่งเราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ส่งเสริมอาชีพเช่นการวันนี้เราก็จะสอน พับดอกจากแมงหรือว่าสอนจากสาร อะไร
ตะกร้า อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ตะกร้าอะไรต่างๆนะเพื่อเพื่อส่งเสริมอาชีพเขานะแล้วก็อีกพุธต่อไปเราก็จะสอนเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ โอ
เทคโนโลยีเราก็จะสอนเรื่องเพราะว่าตอนนี้โลกมันกว้างไกลนะ
้ ใช่ค่ะ ไปเร็วมาก
ไปเร็วมากฉะนั้นผู้สูงอายุต้องรู้ทันเด็กบ้างว่าเออเด็กพูดอะไรก็ต้องรู้บ้างเราก็
อืม มีเล่น ไลน์ เล่น ไลน์ ไหมคะโอ้
มีมีมี
มีสอนเล่น ไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะ
มีมีมีคอมพิวเตอร์ด้วยมีสอนคอมพิวเตอร์เล่นไลน์แล้วก็เล่นเราจะบอกเบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญเช่นเวลาเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องหนึ่งหกหกเก้าเงี้ย
ค่ะ โทรไปที่ไหนค่ะ
หรือโทรหานายกเทศมนตรีเบอร์อะไรโทรเทศบาลเบอร์อะไรโทรหาตำรวจเบอร์อะไรเราก็จะสอนไว้ให้หมดนะก็จะมีสี่วิชาหลักนะ
ค่ะ โอ้โฮ นี่ถือว่า คือทุกอย่างนี่ถือว่าครบมากเลยนะคะตั้งแต่ว่าก่อตั้งเมื่อไหร่นะคะที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับครับ
แล้วก็วัตถุประสงค์เพื่ออะไร
ใช่ใช่
รวมไปถึงตารางการเรียนการสอนของที่นี่เรียนทุกวันพุธด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
และอย่างงี้ก็คือเด็กนักเรียนหรือว่าชราบาลนะคะ <chuckles> ที่มาเรียนที่นี่เนี่ย เขาจะได้อะไรกลับไปจากที่นี่บ้างอะคะ
คือคือหนึ่งนะครับเขาไม่ต้องไม่ต้องเสียอะไร
อืม
มาตรงนี้เทศบาลดูแลให้หมดนะฮะเช่นมีรถจัดรถรับส่งให้นะครับมีเสื้อให้มี
อืม
ทุกอย่างให้นะครับ
ค่ะ
ก็มีเบรกมีอาหารกลางวันให้ทานนะฮะแล้วที่เขาที่ที่เห็นเนี่ยนะฮะคือ ที่เราหลังจากหนึ่งปีที่เราเปิดมาเนี่ยนะเราก็สามารถเดินพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้คือคือความเป็นจริงนะฮะ
อืม
ผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคเครียดหรือว่าเป็นโรคเบาหวานนะตอนนี้ก็หาย
อ๋อแสดงว่าช่วงแรกๆ
ไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไร
บางท่านเนี่ยคืออาจจะแบบเป็นโรคบ้าง
ใช่
อาจจะเครียดบ้างไม่มีความสุขบ้างแต่พอมาเรียนปุ๊บ
ใช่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  ใช่
มีความสุขมากขึ้น
ก็มีความสุขมากขึ้นคือคือคือนักเรียนเราสองร้อยกว่าคนเนี่ยนะฮะสองร้อยกว่าท่านเนี่ยเราเรียนเราเรียนปีแรกเนี่ยเราเราแจกปริญญาไปแล้วปริญญาชีวิตบัณฑิตประชิมวัย
ค่ะ อืม
นะฮะ คือวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะเราเรียนครบปีเสร็จแล้วก็
อืม แจกป
แจก
ปริญญาชีวิต
ปริญญาชีวิตบัณฑิตประชิมวัยคือใครว่า
ค่ะ อืม
จริงๆการเรียนการสอนมีหลายท่านถามผมว่าเอ้าคุณเปิดโรงเรียนคุณจะแจกปริญญาอะไรพวกนี้ได้ไงจริงๆแล้วมัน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 ไม่ใช่มันเป็นการล้อคือเป็นการแสดงถึง
อืม
ให้ท่านมีกำลังใจในการจะต่อสู้ชีวิตต่อไป
อืม
เพราะ
อืม
ผู้สูงอายุเห็นลูกเห็นหลานเนี่ยรับปริญญาเนาะ
อืม
ก็ไปแสดงความดีก็เกิดความภูมิใจวันที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในวันนั้นคือวันที่เราแจกปริญญา ก็เป็นวันรวมครอบครัวมีทั้งลูกทั้งหลานทั้งอะไรมาแสดงความดีเพราะผมทำซุ้มประตูซุ้มดอกไม้ถ่ายรูป
อืม เหมือนงานรับปริญญาเลย
เหมือนทุกอย่างเลย
โอ้โฮ
คือเราตัดชุดคุยให้เรา
ว้าว
เรามีพระมาสวดชัยยันโตมีการรับปริญญาเหมือน
ปริญญาชีวิตจริงแบบ
เหมือนเหมือนเลยเพราะเรา
เหมือนจริงเลย
ก็ได้เกียรติสูงสุดจากท่านเดชธรวัสโรไทย รองเลขาธิการ
อืม
พระราชสำนักมาเป็นคนมอบปริญญาชีวิตให้วันนั้นก็สร้างความภาคภูมิใจให้ทาง
อืม
นักเรียนมากนะครับบางคนถึงร้องไห้กั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะว่า
อืมค่ะ
ลูกหลานมาเอาดอกไม้เอาอะไรมาแสดงความยินดีกันเยอะแยะ
อืม
ก็สิ่งนี้ที่ผมภูมิใจว่าเราทำงานตรงนี้ไม่เสียหลายคือ
อืม
คืออย่างน้อยทำให้ท่านมีความสุขในบั้นปลายชีวิตบัณฑิตประชิมวัยก็หมายถึงว่าท่านแก่แล้วใกล้ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว
อืม
ก็เป็นบัณฑิตสามารถเป็นบัณฑิตได้เออใช่
เป็นไปได้อืม
คือนี่เป็นเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเท่านั้นเองไม่ถ้าถามวิทยาฐานะจะเทียบทางมหาวิทยาลัยเทียบทาง
อืม
วิทยาลัยได้ไหมไม่ไม่ไม่เทียบกันไม่ได้ตรงนี้
อย่างวิสัยทัศน์ของโรงเรียนชราบาลนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือวิสัยทัศน์เราบอกว่าถ่ายทอดภูมิปัญญาศึกษาเทคโนโลยีแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพขยายความว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายทอดภูมิปัญญาก็หมายความว่า ผู้สูงอายุที่มาเรียนคือคลังสมองคลังปัญญา
อืม
ของของภาคเหนือเรานะฮะ
ค่ะ
คือเอกลักษณ์ของเชียงใหม่เราเนี่ยนะฮะเราเคยเป็น เคยเป็นเอกราชมาก่อน
อืม
เรามีภาษาเขียนนะครับมีภาษาพูดล้านนาเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้เด็กยุคใหม่เนี่ยจะเริ่มลืมเรื่องภาษาพวกนี้ละล้านนาไปแล้วเรื่อง
อืม ล้านนาไปแล้ว ค่ะ
คำพูดก็จะลืมไปหรือว่าภาษาเขียนได้แทบไม่มีเลยนะครับเราก็จะให้ผู้สูงอายุเราเนี่ยไปสอนตามโรงเรียนต่างๆนะ
อืม ค่ะ อืม
ตามโรงเรียนต่างๆเสร็จแล้วก็ถ่ายทอดภูมิปัญญาศึกษาเทคโนโลยีก็หมายความว่าตอนนี้โลกมันก้าวไกล
ค่ะ
ก็ให้เด็กนักเรียนต่างๆเนี่ย
รุ่นใหม่
ในโรงเรียนการรุ่นใหม่เนี่ยมาสอนผู้สูงอายุเรา
ค่ะ ผู้สูงวัยในนี้
ใช้เรื่องเกี่ยวกับแท็บเล็ตเรื่องเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเรื่องกับเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กไหมคะ <laughs> ค่ะเทคโนโลยีต่างๆที่ปัจจุบันนี้มี
เรื่องอีเมลเรื่องอะไรต่างๆนะเทคโนโลยีต่างๆใช่
อืม
ก็แก่อย่างมีคุณค่าคือเราไม่ใช่แก่แล้วกันเลย
อืม
แก่แล้วก็มีทำสามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้
มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆที่ได้พูดมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ชราอย่างมีคุณภาพหมายความว่าแก่แล้วก็มีคุณภาพไม่ใช่ว่าแก่แล้วเออเลิกจะ
อืม เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่นะคะอืม
ใช่ใช่ใช่ ฉะนั้นก็เลยเราก็จับตรงนี้มาเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่าถ่ายทอดภูมิปัญญา
อือหือ
ศึกษาเทคโนโลยีแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ
อืม วันนี้นะคะ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อเหรียญทองค่ะ
พี่เหรียญทอง โอ้โห ชื่อเก๋ไก๋มากเลยนะคะ พี่เหรียญทองอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดแล้วปกติอยู่ที่บ้านพี่เหรียญทองทำอะไรคะ
เป็นแม่บ้านเฉยๆค่ะ
อ๋ออยู่บ้านเฉยๆ
ค่ะทำกับข้าวอะไรเนี่ยค่ะ
แล้ว ทำกับข้าวอ๋อ
อ่ะให้สามีอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเป็นภรรยาที่ดีด้วยนะคะ
อืม
แล้วปกติคือพอเราอยู่บ้านเฉยๆ เรามาเข้าโรงเรียนที่นี่ มาเข้าที่นี่นานหรือยังคะ
อ๋อเข้าได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว แสดงว่าอย่างนี้ก็คือเราได้ปริญญามาแล้วหนึ่งใบหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ว้าว ได้รับปริญญาชีวิตด้วยนะคะหนึ่งใบ แล้วพอช่วงตอนที่เราได้รับปริญญาชีวิตนี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
อ๋อรู้สึกดีใจ นึกว่า ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะปริญญาเหมือนกับเด็กๆเขาอะเนาะเป็นเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่
เออ
เข้าใจว่าตัวเองเนี่ย ได้รับปริญญาเหมือนเด็กๆเขา
ความรู้สึกภูมิใจ
ดีใจมาก ภูมิใจมากค่ะ
ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจแล้วก็มีลูกมีหลานมาแสดงความยินดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราได้กลับไปแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้รับปริญญาค่ะ
โอ้โห นี่แสดงว่าภูมิใจจริงๆนะคะ แล้วมามาเรียนที่นี่ได้อะไรกลับไปบ้าง
อ๋อได้ความรู้ตั้งหลายอย่างคือว่าตอนที่อยู่บ้านเราก็เงียบเหงาเนาะลูกหลานก็ไปทำงานอย่างอย่างคนผู้สูงอายุแก่กว่าตัวตัวเราเองนะเขาก็ มีความมีโรคประจำตัวพอพอมาเรียนมาอยู่ตรงนี้เขาไม่มีความ
ไม่มีโรค
ไม่มีโรคแบบว่ากลับไปนี้สดชื่นแบบเป็นคนไม่เครียดอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่บ้านนี่จะเครียด
ซึมเศร้า
ซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้ากันพอพอมาอยู่ตรงนี้นะพอโรงเรียนปิด เขาก็ถามว่าโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ยอยากมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนเราได้เพื่อนด้วย
ใช่ได้เพื่อนด้วยได้อะไรตั้งหลายอย่างสุขภาพจิตก็ดีค่ะ
แล้วที่นี่เขาสอนอะไรบ้างอะคะ
ก็สอนทำดอกไม้ทำตุงทำ ทำตุงแบบปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไว้ทำทำตะกร้า
อืม
ทำตะกร้าทำค่ะใช่ทำตะกร้าแล้วก็
ทำตะกร้าแบบนี้
ทำยาดมด้วย
เหมือนเราก็ได้ได้ความรู้ไปด้วย และความรู้สึกทั้งหมดเลยนะคะ ที่ที่เราได้เข้ากิจกรรมที่นี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกตอนนี้ก็ มีความสุขดีแล้วก็ได้เพื่อนได้เพื่อนหลายๆรุ่นด้วยกันแล้วก็มีภูมิปัญญาใครมีอะไรก็มาสอนกันอย่างเงี้ยค่ะ แบบดีใจอ่ะดีใจที่โรงเรียนนี้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็ เป็นเป็นบุญของคนแก่ด้วยที่ จะได้ไม่ถูกทอดทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ คือท่านนายกเองเขาก็เล็งเห็นเนาะว่าผู้สูงอายุ จะต้องดูแลให้ดีอย่างเงี้ยค่ะแบบสุขภาพจิตท่านก็ดี ถ้าถ้าไม่ได้มาโรงเรียนนี้ จะถามหาเพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอายุหรือว่าสภาพร่างกายจะเป็นอุปสรรคทำให้เราหยุดการเรียนรู้ค่ะ เหมือนกับกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มนี้นะคะ ที่มีความสุขในการกลับเข้าสู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในวัยเดียวกันทำให้เขามีสุขภาพที่ดีทั้งกายและก็จิตใจค่ะ